เด็กชายอานนท์ วันนี้ครูจะไปเยี่ยมบ้านนะ
มื้อนี้เลยบ่ครับครู
ก็ใช่ไงอานนท์ครูก็เพิ่งบอกไป
อ๋อครับผม
แล้วอีกอย่างนะอานนท์เวลาพูดกับครูนี่ให้พูดภาษากลาง
ได้เลยครับครูเดี๋ยวผมบอกให้อีแม่เมียนเฮือนท่า
ครูก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้แล้วทำไมเธอไม่ช่วยแม่ทำล่ะ
จันทร์ถึงศุกร์แม่เฮ็ดเสาร์ถึงอาทิตย์ผมเฮ็ดครับ
อ้าวแล้วเวลาจันทร์ถึงศุกร์ทำไมเธอไม่ทำล่ะอานนท์
เสียผมเอาเวลาได้เป็นละครับครู เรียนมือหนึ่งก็เรียน6-7วิชาใน6-7วิชาก็มีคุณครู6-7คน ครู6-7คนก็สร้างการบ้าน6-7วิชาเสียผมเอาเวลาได้ไปซอยอีแม่ จังไดผมก็ให้ครูไปประชุมกันในเด้อครับเรื่องการให้การบ้านเด็กน้อยนี่ บ่แม่นครู7คน ก็ให้การบ้าน7คนจังสี่เด็กน้อยก็ตายถิ่มก็เบิดแล้วครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวครูจะลองคุยให้นะ แล้วว่าแต่บ้านอานนท์ไปทางไหนล่ะ
ครูเห็นหน้าโรงเรียนไหมครับ
เห็นจ้ะ
ครูก็ตรงไป
จ้ะตรงไป
ครูก็จะพ้อทางดำ
ถนนใหญ่ แล้วให้ครูเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาล่ะอานนท์
อ๋อเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
โอเคเลี้ยวขวา ครูเจอสี่แยกแล้วแล้วให้ครูไปไหนต่อ
ให้ครูตรงไปโลด แล้วครูก็จะพ้อ
เจอไม่ใช่พ้อ
ครับครับครับแล้วครูก็จะเจอสะพาน
ครูเจอสะพานแล้วให้ครูเลี้ยวเลยใช่ไหม
ไม่ครับให้ครูตรงไปอีก
แล้วเธอจะพูดถึงสะพานทำไม
ผมก็ญาติครูเลี้ยวไปลงถั่วที่ถั่วใดนั่นแหละครับ
จ้ะจ้ะจ้ะแล้วไปไหนต่อ
ครูก็จะตรงไปแล้วเจอซอกน้อยๆ ครูก็ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปอีก หลังจากนั้นครูก็จะเจอพี่กัน ครูก็จอดไหว้พี่กันแน่
ให้ครูไหว้พี่กันทำไม เขาเอาแต่ยิ้มอย่างเดียว
พี่กันเล่าเป็นบ่าครับ ดีแล้วที่เพิ่นยิ้มให้ซื่อ
แล้วจะให้ครูไหว้พี่กันทำไมเนี่ย
ๆต่อครับครูอย่าให้นักเรียนลงประเด็นที่ละครับ
เธอนั่นแหละ พาครูทำถั่วทีบถั่วดง แล้วว่าแต่ไปทางไหนถึงจะเจอบ้านเธอเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วครับ แล้วครูก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกที แล้วก็เลี้ยวซ้ายหยุดก่อนครับครู
อะไรอีกอนนท์
ครูถอยหลังกลับแล้วก็ตรงไปดีกว่าครับ มันน่าสิใกล้กว่า
อืม โอเค
พอครูตรงไป ครูก็จะเจอวัดบ้านโพ
แล้วทำไมไม่บอกครูตั้งแต่แรก ให้ครูเลี้ยวซ้ายตั้งแต่สี่แยก ก็เห็นวัดบ้านโพแล้ว จะให้ครูขี่รถอ้อมหมู่บ้านทำไมเนี่ย
นี่แหละครับทำไมครูถึงโสดแล้วพดเหงาตลอดเวลา ที่ผมยอมเหนื่อยเดินทางไกลอ้อมหมู่บ้าน ผมจะได้จอบเบิ่งน้องต้นข้าว ชอบเธอมากๆ จากอานนท์สุดหล่อ
ซอยเธอมากๆนะ ห่วย
แค่ผมเห็นราคาเงิน ผมก็มีความสุขแล้ว
ตัวแค่นี้มีความรักแล้วเหรอเนี่ย
อิสาผมติละน้อ
อิทรงอิสาอะไร ไม่มีหรอก แล้วจะบอกได้ยังว่าบ้านเธอเนี่ยไปทางไหน
ครูก็ขี่เข้าวัดตรงไป เลี้ยวซ้ายตรงไป เลี้ยวขวา ครูก็จะเจอทางออก
แล้วเธอจะให้ครูขี่เข้าวัดทำไมเนี่ย
วัดเราสวยไหมครับครู
อืม ก็สวยดีนะ
นั่นแหละครับ ผมอยากให้ครูขี่รถชมวิวก่อนจะได้จิตใจสงบ
โอเค งั้นครูขอเข้าไปไหว้พระข้างในก่อนได้ไหม
ไว้วันหลังก่อนครับครู ผมกับแม่ท่าอยู
อานนท์ยามใดคุณครูสิมาล่ะลูก
อันนั้นก็บ่ฮู้กันอันนั้นบอกทางลัดครูอยู่ใด ครูก็ตรงไปจะเห็นบ้านยายดวงที่กำลังตำผ้าสตีนอยู่
แล้วถ้ายายดวงไม่อยู่ล่ะ
ครูก็นั่งรอครับ
รอก็รอ อ้าว สวัสดีค่ะยาย นั่งก่อนค่ะ อันนี้ยายดวงใช่ไหมคะ
จ้า
ยายดวงมาแล้วครูก็ถามไปว่า
ยายดวงพอจะรู้จักบ้านเด็กชายอานนท์ไหมคะ
พูนไปขวางกำแพงไปทางพูน
ข่วมกำแพงเลยเหรอคะยาย
จ้าพูด
มันไปได้เหรอคะ
ไปได้
โดดเลยเหรออานนท์
ครับครับโดนเลย
ชาวบ้านเขาจะไม่ว่าครูเหรอ
บอดครับแถวบ้านผมเขา friendly พอครูกระโดดแล้วครูก็จะพอบ้านน้ำทับกับบ้านน้ำทีม
ยังไม่ถึงอีกเหรออานนท์
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้ของเธอเนี่ยจะถึงตอนไหน
ครูอดทนหน่อยสิครับ
สวัสดีครับครูติ๊กว่าแต่ครูติ๊กมาทำอะไรครับ
สวัสดีครับครูติ๊ก แล้วครูก็ถามนำทีมว่าบ้านอานนท์อยู่ไหน
ครูถามน้ำทับได้ไหม
ได้ครับแต่นำทัพจะว่าไม่คล่องนะ
น้ำทับรู้จักบ้านพี่อานนท์ไหม
บ้านพี่อนุน
นำทัพก็จะบอกให้ลดตารางเงินไปครับ
อ๋อ บ้านพี่อนุนต้องลอดตารางเฮือนลงไปเลยครับครู
นี่ครูต้องรอดไปจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ ครูลอดไปต้องเจอบ้านยายนิมแล้วครับ
พอครูรอดไปแล้วครูก็จะเจอบ้านยายนิ่มยายนิ่มจะซีไปบ้านผมเองครับ
อ้าว สวัสดีค่ะลุงไม้ อานนท์ครูไม่เห็นยายนิ่มครูเห็นแต่ลุงไม้
ถามลุงไม้ก็ได้ครับ
ลุงไม้รู้จักบ้านเด็กชายอานนท์ไหมคะ
โอ้นี่แหละ บ้านเด็กชายอานนท์คุณครู
อ๋อขอบคุณค่ะ โอ๊ย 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 ยามใดมันจะฮอดเนี่ย
ครูครับครูครับครูครับแม่แม่แม่ครูมาแล้วครูมาแล้วครูมาแล้วแม่ครูมาแล้ว
มาแล้วบ่ลูก
ครับ
โอ้ยถึงสักที สวัสดีค่ะคุณแม่ อานนท์หมาเธอจะกัดครูไหมเนี่ย
มันไม่สวบหรอกครับคุณครู
คุณครูมานั่งเซาเมื่อยก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยอานนท์ครูเธอหงายปากงากแล้ว ไป
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ว่าแต่คุณครูมีแหงไหมคะ
มีแหงค่ะ